ท้ายปีหัวปีอย่างสี่หนนะ
อืม ตัวตัวนี้เนาะครับ ตัวนี้ตัวนอนอยู่เนาะ
จ้า นอนอยู่กับตัวยืนอยู่
แล้วก็ตัวยืนอยู่ข้าวแดงเนาะ
เออ ตัวยืนอยู่อันนี้
แล้วก็ตัวนี้เนาะ
จ้ะ
ครับ
แล้วก็สิเป็นตัวอยู่
สามเกือบสี่ไร่นะครับก็ จะใช้ตรงนี้ก่อนนะครับ จะใช้ตรงนี้ก่อน แต่กระทั่งหลังประมาณอีกสิบเอ็ดไร่ สวัสดีครับ ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์มาแล้วครับ วันนี้ก็บรรลุ วัตถุประสงค์ บรรลุแล้วนะครับ คือเราได้ควาย ไปเลี้ยงอยู่สี่ตัวนะครับ เป็นตัวเมียทั้งหมด สี่ตัวนะครับ ที่เราเคยมา ถ่ายวิดีโอไว้ รอบรอบก่อนนะครับ ตอนนี้คือตอนนี้เป็นรถขนย้ายนะครับ เราก็ขนย้ายแล้วก็ อ่า นะครับ นู่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูควายของเรานะครับสี่ตัวทั้งหมด ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ควายของเราสี่ตัวนะครับ แหม ตอนนี้กำลังทำให้ชินอยู่นะครับว่า เราต้องผูกเชือกไว้ก่อนเจ้าของเขาบอกนะครับ ตัวที่หนึ่งตัวที่สอง ตัวที่สามตัวที่สี่นะครับ มีทั้งหมดอยู่สี่ตัว แล้วก็ จะ ค่อยๆทำการทำความคุ้นชินนะครับ ให้ให้ควายชินก่อน เนี่ย ก็หาอะไรป้อนเขา ครับ ไหมครับ มีทั้งหมดอยู่สี่ตัวนะครับ แต่คุณยายแกบอกว่า ให้เอาอยู่ในคอกนี้ประมาณเป็นอาทิตย์นะครับ แต่เฮากับเบิ่งก่อนนะครับว่า มันจะ มันจะชินตอนไหนนะครับ เราก็สามารถ เราจะสามารถจับ ดู ดึงมันได้นะครับดึง นะครับ ถ้าเราสามารถ ลูบหัวลูบคอมันได้แล้วเราก็ จะ นะครับ เริ่มแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เราจะทำความคุ้นชินกันก่อนนะครับ สำหรับชื่อก็ยังบ่มีครับ สำหรับแหล่งอาหารของควายกะ พื้นที่นี้ประมาณ สามเกือบสี่ไร่นะครับกะ จะใช้ตรงนี้ก่อนนะครับ จะใช้ตรงนี้ก่อนแต่กระทั่งหลังประมาณอีกสิบเอ็ดไร่ เราจะปลูกหญ้าไปเรื่อยๆนะครับ หวังว่า สี่ตัวนี้ จะ แพร่พันธุ์ออกมาประมาณ ให้เยอะขึ้นนะครับ คอยติดตามไปเรื่อยๆนะครับว่าจะเป็นยังไง ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับ ช่องของเราก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ